คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างครับเรามาถึงช่วงท้ายๆของเดือนตุลาคมแล้วนะครับ โอ้วันเวลาก็ผ่านไปเร็วทีเดียวนะครับวันนี้เดือนนี้ถ้าวันตรงที่ท่านผู้ฟังสนใจภาพยนตร์และกำลังอยากจะไปชมภาพยนตร์เนี่ยครับ วันนี้เรื่องที่เราจะมาคุยกันครับเป็นเรื่องที่เข้าโรงภาพยนตร์วันนี้กันเลยครับมากันสดๆร้อนๆครับแต่ว่าที่อื่นเขาเข้าไปแล้วนะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องร่างทรงครับ ร่างทรงประกาศกผู้ส่งสารผู้เผยพระวจนะก็ได้นะครับใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวแทนของใครน่าสนใจนะครับเพราะว่าเราหยิบภาพยนตร์ไทยที่ชื่อว่าร่างทรง แล้วก็ลองมาพูดกันในมุมมองของคาทอลิกของเราครับเพราะว่าคาทอลิกของเราจะมีคำว่าประกาศกหรือบางทีเราจะได้ยินคำว่าผู้ส่งสารที่ใช้ภาษาอังกฤษว่า messenger นี่แหละครับหรือบางทีทางพี่น้องโปรเตสแตนต์ก็ใช้คำว่าผู้เผยพระวจนะเอาละครับเหมือนต่างยังไงต้องตามไปฟังกันดูนะครับที่บ้านผมนะครับตอนที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับก็เดินไปเรียนครับโรงเรียนอยู่ใกล้บ้านเดินห้านาทีก็ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ ในช่วงหนึ่งนาทีแรกครับเราจะผ่านบ้านหลังหนึ่งนะครับซึ่งบ้านหลังนี้ทุกๆคนก็ลือกันว่าเป็นบ้านของคนทรงครับโอ้โหมีประสบการณ์ใกล้ชิดมากและในคนทรงนี้นะครับเขาก็ชื่อว่า เจ้าแม่หรือเจ้าพ่อไม่รู้นะครับเขาใช้คำว่าเจ้าพ่อฟ้าลั่นนะครับเด็กๆผ่านไปก็จะกลัวนะครับเพราะว่าที่นี่เขาเลี้ยงสุนัขไว้นะครับและสุนัขนี่ก็ดุมากนะครับก็จะคอยเห่าผู้ผ่านไปผ่านมาตลอดเวลานะครับแล้วก็เมื่อเราเดินไปที่โรงเรียนเนี่ยครับตอนขาไปตอนเช้าก็ไม่น่ากลัวนะครับแต่พอขากลับครับถ้าใครกลับบ้านเย็นๆไปทำรายงานมาโอ้ทางรถไฟครับทางรถไฟนี่ก็มีเรื่องราวของวิญญาณมีเรื่องราวของอะไรมากมายนะครับดูเหมือนว่าสังคมไทยกับเรื่องราวของ พูดผีปีศาจหรือวิญญาณหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่กับเราครับจนเรารู้สึกว่าอืมในมุมหนึ่งก็น่ากลัวนะแต่ในมุมหนึ่งเราก็สัมผัสประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับทีนี้ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงเนี่ยนะครับโอ้ผมดูตั้งแต่หนังตัวอย่างนะครับก็เห็นกระแสแบบโอ้โหมาแรงมากๆเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับกับกระแสที่ว่าเนี่ยครับแต่ว่าทีนี้พอหนังจะเข้าจริงเนี่ยนะครับก็พบว่าภาพยนตร์นี้ไม่ได้เข้าที่ประเทศไทยก่อนนะครับก็มีเข้าที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็หลายๆประเทศในเอเชียนะครับซึ่งก็เพิ่งจะได้เข้าเมืองไทยก็ในวันที่ยี่สิบแปดเดือนตุลาคมนี่แหละครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ได้ผู้กำกับที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับทำหนังผีไทยได้ โดนๆนะครับ อย่างเรื่องชัตเตอร์นะครับ กดจิตวิญญาณนะครับ โดยร่วมมือกับคนทำหนังชาวเกาหลีนะครับ คนทำหนังเกาหลีท่านนั้นก็มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ ทำหนังมาหลายเรื่องทีเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องดังๆที่มีคนพูดถึงนะครับ ก็เวลลิ่งเนี่ยนะครับ หรือว่าหลายๆเรื่องเลยนะครับ เรื่องนี้ตอนที่เราดูเราก็คิดว่ามันเป็นสารคดี แล้วเราก็นึกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ พอดูดูไปเรื่อยๆก็จะเริ่มรู้สึกว่า อืม ชักจะดูไม่ค่อยจริงละ ชักจะดูรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวอยู่นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือว่ามันเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่วันหนึ่งเนี่ยนะครับ เธอรู้ตัวว่าเธอจะต้องเป็นทายาทนะครับ เธอรู้ตัวว่าเธอจะต้องเป็นร่างทรงนั้นนะครับ แล้วเธอก็ไปต่อกับหน้าที่ของเธอนะครับ แต่ว่ามันมีจุดหักเหครับ หนังก็ทำให้เราค่อยๆพบว่า เฮ้ย จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของพี่สาวที่จะต้องเป็นร่างทรง แต่ไม่ยอมเป็น ก็เลยตกมาถึงน้อง พี่สาวก็หนี หนีไปให้สุดนะครับ แล้วก็ในที่สุดเนี่ย เรื่องราวมันเกิดขึ้น มันมีจุดกดปุ่มของมันว่ามันจะเริ่มมีปัญหาก็คือว่าสามีของพี่สาวที่แต่ก่อนเนี่ยดูเหมือนว่าจะต้องเป็นร่างทรงเนี่ยฮะมาเสียชีวิตนี่แหละครับ แต่ถ้าเราเล่ามากไปกว่านี้นะ สปอยแน่นอนนะครับ แล้วจะดูไม่สนุกครับ อยากให้ไปดูกันเหมือนกันนะครับ หนังไทยก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับ เพราะว่ามีมุมต่างๆที่ก็แน่นอนนะครับ ผู้สร้างก็คงต้องตั้งใจนำเสนอนะครับ ในความเป็นคาทอลิก หรือในความเป็นคริสต์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ น่าสนใจต่ออีกตรงที่ว่า พี่สาวของคนที่เป็นร่างทรงในปัจจุบันเนี่ย ก็ไม่อยากเป็นร่างทรงใช่ไหมครับ ก็เลยหนีไป แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ แล้วก็ไปเข้าคิดครับ เพราะว่าในภาพยนตร์เนี่ย ในงานศพคุณพ่อบาทหลวงก็มานะครับ แต่งตัวภูมิฐานมากนะครับ แล้วก็มาร่วมงาน และในภาพยนตร์เนี่ยก็ฉายเห็นบางฉากที่เหมือนเป็นกิจกรรมในมุมของศาสนาคริสต์นะครับ มีการแห่ดาวนะครับ หรือว่ามีการไปร่วมพิธีในโบสถ์อะไรต่างๆเหล่านี้ หรือว่าในวันที่พี่สาวของคนที่เป็นร่างทรงในปัจจุบันเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเหมือนกับเกิดคำถามในชีวิตอยากไปพึ่งเหมือนกัน ในมุมนี้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของอดีตเนี่ยนะครับ หมายความว่าความรู้สึกในอดีตกับสถานที่จริงเนี่ย เราก็จะมีความคิดว่าเหมือนกับว่าถ้าใครที่เป็นคริสต์เนี่ยภูตผีปีศาจเนี่ยก็จะไม่กล้ามายุ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวไปนะครับ ก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณไปนะครับ แต่ว่าในภาพยนตร์เนี่ยผมสังเกตดูนะครับ ในมุมมองของผมก็คือว่ามันก็มีการถ่ายทำที่ทำลักษณะเหมือนกับภาพยนตร์เกาหลีนะครับ ที่เวลาจะพูดถึงเรื่องคริสตศาสนากับวิญญาณกับผีปีศาจหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะใช้มุมกล้องจะใช้แสงจะใช้อะไร แต่ก็น่าเสียดายนะครับ ที่สุดแล้วภาพยนตร์ก็ไม่ได้หยิบประเด็นนี้ ไปพูดต่ออะไรนะครับ ที่สุดมันก็ไปในมุมของสิ่งที่ภาพยนตร์พยายามจะทำนะครับ ผมรู้สึกว่าจะว่าเป็นสารคดีก็ไม่เชิง จะว่าเป็นภาพยนตร์ก็กึ่งๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องลองไปชมนะครับ แต่ว่าเชียร์ครับ เพราะว่าภาพยนตร์ไทยก็ยังไงก็ช่วยส่งเสริมกันนะครับ ในคำว่าร่างทรงเนี่ยครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า the medium medium นี่เราเข้าใจว่ามันแปลว่ากลางนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะเข้าใจได้ว่าเป็นคนกลางก็ได้นะครับ ในความเป็นร่างทรงเนี่ยครับ ก็คือว่ามนุษย์คนหนึ่งต้องเป็นร่างทรงให้กับจิตวิญญาณ ครูอาจารย์ หรือดวงวิญญาณ หรือเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ว่าไป ก็ต้องอัญเชิญวิญญาณดวงนั้น หรือเจ้าพ่อเจ้าแม่ตรงนั้นมาประทับกับร่างทรงนั้นนะครับ ทีนี้ในของคาทอลิกเนี่ยครับ เขาจะมีคำว่าประกาศก prophet ประกาศกเป็นใครครับ ประกาศกเป็นคนที่พูดในนามของพระเจ้า และอยู่ภายใต้การดลใจของพระเจ้า เหมือนกันไหมครับ ผมว่าต่างกันนะครับ เพราะว่าถ้าร่างทรงก็คือว่าเอาร่างมาประทับ แต่ว่าถ้าประกาศกเขาก็คือคนที่พูดในพระนามของพระเจ้า และพระเป็นเจ้าก็จะดลใจให้เขานะครับ น่าศึกษาต่อไปอีกครับว่า prophet เนี่ยนะครับ มาจากคำไหน มาจากคำภาษาอังกฤษครับ หมายถึงผู้ได้รับการดลใจจากพระจิตนะครับ ให้พูดในพระนามของพระเจ้า แล้วก็เวลาที่เขาได้รับสารจากพระเจ้าเนี่ย เขาก็จะต้องเผยแพร่ต่อไปครับ ในคำว่าประกาศกจึงมีคำว่าประกาศกใหญ่ Major Prophet นะครับ เช่นประกาศกอิสยาห์ เจเรมีนะครับ แล้วก็เอเสเคียล ดาเนียล อะไรเป็นต้นนะครับ แล้วก็มีประกาศกน้อยนะครับ หรือประกาศกเล็กก็ได้ มาลาคี เสคาริยา ฮักกา นะครับ มีประกาศกหญิงด้วยนะครับ ในมุมของคาทอลิกเนี่ยยังมีชื่อเรียกประกาศกเท็จเทียมนะครับ แล้วก็ในคำว่าประกาศกเองเนี่ยนะครับ พี่น้องโปรเตสแตนต์จะใช้คำว่าผู้เผยพระวจนะนะครับ คำนี้ก็ตรงดีนะครับ ก็คือเผยพระวาจาของพระเป็นเจ้าอย่างเดียวเลยนะครับ หรือเราดูภาพยนตร์บ่อยๆเนี่ยเราจะเจอคำว่าศาสดาพยากรณ์ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ที่สุดแล้วรวมๆเนี่ยครับ บุคคลเหล่านี้ครับ เขาก็คือผู้ที่ประกาศพระวาจาของพระเจ้า จะบอกว่าเป็นกระบอกเสียงก็ได้ จะบอกว่าเป็นคนที่นำเรื่องราวของพระเจ้าเนี่ยมาให้กับบางทีเฉพาะกลุ่ม บางทีเฉพาะคน บางทีเฉพาะเมืองอะไรต่างๆ เขาก็ทำหน้าที่ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวในพระคัมภีร์พระธรรมเก่าเนี่ยครับ ก็จึงมีเรื่องราวของที่เป็นกฎหมาย ที่เป็นเรื่องราวของปีชาญาณต่างๆ แล้วก็ประวัติศาสตร์ แล้วก็กลุ่มหนังสือใหญ่ๆเลย ก็จึงเป็นเรื่องราวของประกาศกนะครับ เพราะฉะนั้นประกาศกเนี่ยถ้าเกิดถามว่าเอ๊ะตกลงประกาศกนี่มันต่างกับร่างทรงไหม ประกาศกไม่ใช่ร่างทรงแน่นอนนะครับ เพราะว่าพระเป็นเจ้าไม่ได้มาเข้าร่างของประกาศก แล้วก็มีเสียงแปลกๆ แล้วก็สามารถพูดได้ แต่ว่าประกาศกคือคนคนนั้นร่างของเขา แต่พูดจากการดลใจของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นในมุมที่มีการใช้ศัพท์อย่างของร่างทรงเราจะใช้ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษว่า The Medium นะครับ ก็คือคนกลางนั่นแหละครับ แต่ว่าของประกาศกนั้นเป็น ผู้ประกาศเป็น Messenger เป็นผู้นำเรื่องราวของพระเป็นเจ้าให้กับบรรดา สัตบุรุษหรือบรรดาประชากรของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นร่างทรงก็เป็นความเชื่อในสังคมไทยที่เราพบเห็นเจอเจอนะครับ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจติดตามนะครับ รายได้ดีมากนะครับ ถ้าเกิดเราติดตามในรายละเอียดนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่ามีคนแบบโอ้โหกลัวนะครับ มีเหมือนกับดูจากรีวิวหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็คงเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่น่าจะได้รับการกล่าวขวัญถึงนะครับ แต่ที่สุดแล้วครับ สิ่งที่น่าจะได้รับการกล่าวขวัญถึงจริงๆแล้วก็คือความดีงามของชีวิตที่แต่ละคนจะต้องเป็นนะครับ ในร่างทรงเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาจำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตในแบบนั้น เขาหนีไม่ได้ เขาหนีแล้วก็จะเป็นสิ่งที่โหมีความยากลำบากนะครับ มีโทษเกิดขึ้นกับชีวิตมากมายเลย ถามว่าประกาศกหนีได้ไหมครับ จากหนังสือพระคัมภีร์นะครับ บางเล่มได้เล่าถึงว่าประกาศกได้รับมอบหมายให้ไปเตือนคนบาปให้กลับใจนะครับ ประกาศกก็รู้สึกว่า อืม ฉันไม่อยากไปเลย ก็พยายามจะหนีเหมือนกันนะครับ แต่น้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าที่สุดแล้วเนี่ย เขาก็ต้องกลับมาทำหน้าที่ของเขา เพราะว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุดก็คือว่าการช่วยเหลือคนอื่น การที่จะทำให้คนอื่นนั้นกลับมาหาพระเป็นเจ้าเหมือนเดิมนะครับ มันมีเรื่องที่ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แต่ว่าภาระสำคัญที่สุดที่แต่ละคนต้องอยู่และเผชิญก็คือว่ามันต้องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นประกาศกครับก็คือคำที่ชัดเจนของประกาศกคือประกาศ คำที่ชัดเจนของร่างทรงคือร่างนั้นที่ทรงการประทับอยู่ของสิ่งที่เขาต้องใช้ร่างนั้นผ่านนะครับ ผ่านไปแล้วก็จะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขาไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่ามันคงไม่มีคำอธิบายในเชิงวิชาการนะครับ แต่คำที่สามารถพูดได้ต่อไปก็คือว่า มันเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาต้องทำความเข้าใจ แต่คำว่าประกาศกนั้นไม่ต้องศึกษามากมายครับ เพราะว่าชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้วว่าประกาศกประกาศความเชื่อความรักของพระเป็นเจ้า และการประกาศความรักของพระเป็นเจ้า ก็เป็นเขาเรียกว่า mission นะครับ เป็นภารกิจของคริสตชนทุกคนที่ต้องทำหน้าที่นี้ด้วยครับ เราอยากจะตบท้ายด้วยพระวาจาของพระเป็นเจ้าจากหนังสือประกาศกท่านหนึ่งครับ เขาชื่อว่าประกาศกเยเรมีนะครับ ในบทที่หนึ่งข้อเก้าถึงข้อสิบ ดูสิเราใส่ถ้อยคำของเราในปากของท่านแล้ว ดูสิวันนี้เราตั้งท่านเหนือนานาชาติ และเหนืออาณาจักรต่างๆ เพื่อถอนรากและทำให้พังทลาย เพื่อทำลายและรื้อลง เพื่อจะได้ก่อสร้างและปลูกขึ้นใหม่ คำสำคัญคือเราใส่ถ้อยคำของเรา ในปากของท่านครับต่อไปนี้ถ้าเราจะเป็นประกาศกนะครับก็มีประกาศกใหญ่ประกาศกน้อยเราเป็นประกาศกที่ดีคนหนึ่งก็คือว่าพยายามครับประกาศความรักของพระพยายามเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งถ้าจะเป็นร่างทรงก็เป็นร่างที่ทำให้ทุกๆคนเห็นว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยครับทำให้เขาเห็นความดีงามความรักของพระเจ้าความเชื่อที่เราแต่ละคนมีนะครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับ สัปดาห์หน้าเราเป็นเดือนใหม่กันแล้วครับพฤศจิกายนชักน่าสงสัยแล้วนะครับว่ายังมีภาพยนตร์ที่น่าจะเล่าต่ออีกไหมนะครับในฟังหนังดูสาระภาคพอดแคสต์นะครับถ้ายังมีต่อก็ต้องเป็นซีซั่นสามนะครับติดตามกันดูครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพมีความสุขในทุกวันครับสวัสดีครับ